สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผม Nat จากช่องลูกอีสานพาไปชมนะครับ วันนี้ผมมาบ้านสวนท่านทนายอุทัยปลาทองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าบ้านสวนท่านทนายอุทัยเนี่ย ผมเดินทางจาก บ้านผมมาระยะทางประมาณ15 กิโลนะครับ เราจะไปดูว่าการเป็นอยู่ของท่านทนาย นะครับ เป็นอย่างไรเราไปดูกันครับผม ครับผมเดินทางมาถึงนี่6 โมงกว่าๆโดยประมาณนะครับ มาถึงนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นบ้านสวนบรรยากาศร่มรื่นมากครับผม อันดับแรกต้องจอดรถไว้ด้านนอกก่อนนะครับ เพราะว่ารถยังเข้าไปไม่ได้นะมาเจอรถท่านทนายนะครับ ก็ นะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินดูนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ถนนทางเข้าบ้านนะครับ ต้องเดินระวังนิดหนึ่งนะครับ ขี้โคลนนะครับ เช้านี้ก็ ลมค่อนข้างแรง นะครับ น่าจะเป็นวันแรก ของลมหนาวเริ่มเข้ามานะครับ นี่ครับคุณผู้ชม บอกได้เลยว่า รถใหญ่ยังเข้าไม่ได้นะครับ มอไซค์ก็ยังมาไม่ได้ ท่านทนายก็คงจะจอดรถไว้ข้างนอกแล้วเดินเข้ามานะครับ ใช่ครับท่านผู้ชม นะ ทางเข้าบ้านท่านทนายนะครับ ก็จะเป็นสะพานนะครับ สะพานข้าม เพราะว่ารอบสำนักงานนี้จะเป็น คลองนะครับ ที่ท่านทนาย ทำไว้นะครับ เป็นคลองล้อมรอบบ้าน ของท่านทนายนะครับ ดูสะพานครับผมสะพาน นะ ดูจาก ความ ที่เห็นนะที่มองเห็นนี่ก็คงจะประมาณหลายปีนะครับ เห็นท่านทนายบอกว่า จะสร้างใหม่อยู่นะครับ แต่ว่า คงจะเป็นรองบประมาณว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะเห็นท่านทนายบอกว่าช่วงนี้ก็ ยังขาดปัจจัยอยู่นะครับ ปัจจัยในการทำ นะอยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าคุณผู้ชมดูนะสะพานที่จะข้ามไปที่ สำนักงานหรือบ้านท่านทนายนะครับ เป็นทั้งสำนักงานเป็นทั้งบ้าน นะ two in one เลยนะครับ อยู่ในตัว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ก่อนจะข้ามไปนี่ ยังไงนอ สองท่านเนี่ย ยังไงก็ต้องขออนุญาตนะครับสองท่าน นะเห็นไหมครับคุณผู้ชมนะบ้านท่านทนายนี้จะ มี สัตว์เลี้ยงนะครับ หรือสุนัขเนี่ย หลายตัวนะครับ วันนี้เจอแล้ว2นะครับ น่าจะเหลืออีก3นะฮะ ปกติผมก็มาที่นี่ไม่บ่อยนะครับ ผมก็เป็น FC ของท่านทนายคนหนึ่งนะครับ ที่ติดตามผลงานไม่ว่าจะเป็นด้านกฎหมาย หรือเรื่องต่างๆเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับ ท่านทนายจะ เป็นบุคคลที่วิเคราะห์ ได้เฉียบคมนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างแม่นยำนะครับในข้อกฎหมาย แต่ชีวิตของท่านสมถะมากครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ บรรยากาศนะครับ ก็จะ อาจจะไม่ บางท่านอาจจะคิดว่าหรูหรานะครับ แต่จริงๆแล้ว ไม่ใช่นะครับผมท่านอยู่แบบสมถะ แบบพอเพียงนะฮะเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ตามท้องไร่ท้องนานะครับ เราดูนะครับบรรยากาศของบ้านท่านทนาย นะ ตรงนี้เห็นท่านทนายบอกว่า นะครับ น่าจะทำเป็นออฟฟิศ นะครับ หรือห้องบันทึกเสียง YouTube นะครับ เมื่อก่อนนี้ เป็น ห้องธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ด้านหลัง นะครับ ก็ก่อปูนเรียบร้อยนะครับผม นะก็รอช่างมาสาบ ท่านทนายบอกว่า น่าจะอีกวันสองวันช่างก็คงเข้ามา ก่อนเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูด้านหลังนิดหนึ่งนะครับผม ตรงนี้เป็น ห้องนอน นะครับ ห้องนอนท่านทนายนะครับ นะก็ ใช้ฝาไม้ไผ่ นะครับ นะก็อยู่แบบสมถะครับผม แบบสมถะพอเพียงนะครับ ถึงมีเงินมาก หรือไม่มากท่านทนายก็บอกว่าอยู่แบบสมถะพอเพียงนะครับ เราไปดูกันอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะทำงานท่านทนายนะครับ โต๊ะทำงาน นี่คือ ทางเดินนี่จะเป็น ไม้เหมือนสะพานเลยนะครับนะฮะ ยาวไปนะฮะ เรานึกถึงบ้าน ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศก็คล้ายๆกันนะครับ ปูไปด้วยไม้นะฮะเป็นสะพาน นะครับ มาเจอแล้วครับนี่คือ โต๊ะทำงานของท่านทนายชั่วคราวนะครับ ชั่วคราวนะย้ายออกมา นี่ก็จะเป็น background นะครับเป็นตู้เอกสารตู้จดหมาย นะ แฟนคลับของท่านทนายอาจจะเห็นเวลา ท่านทนาย วิเคราะห์ นะครับ วิเคราะห์อัดคลิปนะครับ นะโต๊ะก็เรียบง่ายครับผมเรียบง่าย นะก็จะมีแว่นตานะฮะอาจจะดูนะฮะ ไม่ ไม่เรียบร้อยนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็เรียบง่ายนะครับ นะโอเคเนาะก็ให้ คุณผู้ชมดูประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู นะฮะ ห้องทำงานท่านทนาย กำลังสร้างนะครับ ห้องทำงาน เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ท่านทนายก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ นะครับในการวิเคราะห์ ทางกฎหมาย หรือทำ YouTube ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนิดหนึ่งฮะ นี่ครับ ก็ห้องน่าจะความกว้างประมาณ3 เมตรนะครับ3 คูณ 4นะครับ โดยประมาณ นะ ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ผม เคยถามท่านทนายก็บอกว่า ก็รอปัจจัยนะครับ รอปัจจัยในการทำก็คงจะรออีกสักระยะหนึ่ง นะก็คงหลาย นานอยู่ หรือไม่นานยังไงก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยเห็นทนายพูดอย่างนี้นะครับ นะก็โอเคเนาะห้องก็ มีกระจกนะครับ ติดกระจก ก็น่าจะเป็น ทำให้ระบบเสียงน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าท่านทนายก็บอกว่า ในการนั่งอัดคลิปอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนมันก็จะมีลมแรง เพราะว่า มันเป็นบ้านสวนนะครับ ลมแรงเสียงข้างนอกเข้ามา รบกวน ทำให้เสียงนี้ไม่ดีพอ บางทีแฟนคลับ ก็มีการคอมเมนต์ว่าเสียงเบาไป มีเสียงภายนอกแทรกเข้ามา ทำให้ในการ รับข้อมูลข่าวสารจากท่านทนายในการวิเคราะห์ คดีหรือว่าให้ข้อคิด ในการวิเคราะห์ ข่าวต่างๆเนี่ย ไม่ชัดเจนนะครับแฟนคลับบางท่านก็คอมเมนต์เข้ามา ท่านทนายก็ พูดง่ายก็จะปรับปรุงแก้ไขนะครับในโต๊ะที่ทำงาน ก็เลยจะทำห้องใหม่นะฮะ ทำห้องใหม่ในการ นั่งทำงาน นะน่าจะไม่นานนะฮะน่าจะเสร็จนะครับ ก็ท่านทนายก็บอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ปัจจัยก็เป็นเรื่องสำคัญ ก็ต้องรอปัจจัยนะฮะ ในการมาจ้างช่างหรือซื้ออุปกรณ์นะครับนะดูแล้วก็ เป็นยังไงครับคุณผู้ชมนะฮะแฟนคลับก็ฝากถึงแฟนคลับท่านทนายนะครับเนี่ยเบื้องหลัง ชีวิตของท่านทนายที่อยู่แบบสมถะเรียบง่าย นะครับ ไม่หวือหวาไม่หรูหราว่าอย่างนั้นนะถ้าพูดไปตาม ทาง ศัพท์ยุคใหม่นะครับ โอเคเนาะ ก็ดูนะครับผม นี่ก็ยัง ช่างก็ยังไม่มานะครับ ก็รออยู่น่าจะอีก วันไหนไม่รู้นะครับ ช่างจะเข้ามาทำต่อนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ มุม รอบข้างๆนะครับ ที่นอนท่านทนายเราคงไม่ดูเนาะเนี่ยดูประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ